เลิกงอนแล้วโทรกลับมาหน่อยนะ
จริงจริงจริง
พี่คอยกันดาเธอเครื่องด้วยเรื่องอะไร เมื่อวานยังดีแล้วมาวันนี้เปลี่ยนไป ด้วยเหตุอันใด พี่ชายไม่รู้สักที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาสักครั้ง ต่อหน้าลับหลัง พี่ยังรักเธอคนดี จะเอาอะไร หามาให้เธอทั้งปีช่วยตอบหน่อยสิ คนดีก่อนกันเรื่องไร ขอใจ น้อยจัง ไม่ค่อยจะฟังตั้งท่าให้เป็นเรื่องใหญ่ นิดเดียวก็งอนเป็นเรื่องไป แล้วเมื่อไรเธอจะยินใจเสียที เลิกงอแล้วโทรกลับมาให้รู้ ถ้าพี่เจ้าชู้ให้ครูอังคณามาตี จะรอเพียงเธอให้เธอโทรมาดีๆ ไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลยไม่โทรวันนี้พี่จะไปตาม ถึงบ้านเลยจบแล้วครับ